จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เครนงานก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง เส้นทางกรุงเทพนครราชสีมา ตกลงมาทับขบวนรถไฟที่อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา จนเกิดการสูญเสียมากถึง สามสิบ ราย เหตุการณ์นี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัว และไม่ใช่อุบัติเหตุธรรมดา แต่เป็นบทเรียนราคาแพงของงานก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ค่ะ จุดที่เกิดเหตุเป็นพื้นที่ก่อสร้างที่มีความเสี่ยงสูงมาก เพราะว่าเป็นงานก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงแบบยกระดับ ที่ก่อสร้างค่อมอยู่พอดีเหนือแนวทางรถไฟภาคพื้นดิน ซึ่งด้านล่างยังมีขบวนรถไฟใช้งานจริงอยู่ตลอดเวลาค่ะ ลักษณะเครนที่ใช้งานก่อสร้างทางรถไฟความเร็วสูงแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นสัญญาไหน รูปแบบก็คล้ายกันแทบทั้งหมด จะมีเครนขนาดใหญ่วางอยู่บนฐานหรือขาตั้งสีฟ้า เพื่อรับน้ำหนักการยกชิ้นส่วนคันทางวิ่ง หรือที่เรียกว่า segment ค่ะ ซึ่งเป็นชิ้นส่วนหลักของทางรถไฟความเร็วสูง และวันนี้นิกเกิ้ลพาทัวร์ก็อยากจะพามาดูอีกหนึ่งจุดเสี่ยง ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุเลยค่ะ นั่นก็คือบริเวณตำบลคลองไผ่ อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา อยู่ในสัญญาเดียวกันเลยก็คือสัญญาที่ สามขีดสี่ ช่วงลำตะคอง สีคิ้ว และรับผิดชอบโดยบริษัทเดียวกันกับจุดเกิดเหตุค่ะ บริเวณนี้นะคะก็จะอยู่ใกล้กับเขื่อนลำตะคอง ไม่ไกลจากจุดชมวิวสันเขื่อนลำตะคองมากนักค่ะ ถ้าใครเคยผ่านเนี่ยก็จะเห็นเครนขนาดยักษ์ตั้งอยู่ถึงสองตัว สีเครนเนี่ยก็จะเป็นสีเดียวกันทั้งหมด เพราะเป็นงานก่อสร้างของบริษัทเดียวกัน เราจะเห็นชัดเจนเลยนะคะ ว่าตัวเครนสีส้มจะวางอยู่บนขาตั้งหรือฐานสีฟ้า ซึ่งขาตั้งสีฟ้านี้เป็นชิ้นส่วนสำคัญมากค่ะ ทำหน้าที่รับน้ำหนักทั้งหมดของเครนและตัวสีส้มด้วย ในบริเวณปลายเครนเนี่ยก็จะเห็นขาตั้งสีฟ้าอีกชิ้นหนึ่งที่ตั้งอยู่บนหัวเสาตอม่อของทางรถไฟความเร็วสูง ซึ่งลักษณะชิ้นส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะมีความคล้ายกับชิ้นส่วนที่ตกลงมาใส่ขบวนรถไฟในเหตุการณ์ที่ผ่านมาค่ะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเห็นขาตั้งสีฟ้าที่ค้ำยันตัวเครนวางอยู่บนคันทางวิ่งของรถไฟความเร็วสูง ซึ่งเป็นช่วงที่ก่อสร้าง หรือประกอบคันทางเสร็จแล้วเกือบสมบูรณ์ค่ะถัดมาก็จะเห็นช่องว่างอีกท่อนหนึ่ง ซึ่งจะมีขั้นตอนต่อจากนี้ เป็นการยกชิ้นส่วน segment ขึ้นมาต่อเรียงกันทีละชิ้นทีละชิ้นค่ะ แล้วก็ร้อยยึดด้วยลวดสลิงจากด้านใน ซึ่งเป็นขั้นตอนที่มีความเสี่ยงสูงมาก เพราะเกี่ยวข้องกับน้ำหนักมหาศาล และการทรงตัวของโครงสร้างในระดับความสูงค่ะ และต่อเนื่องจากเหตุการณ์เครนถล่มกับรถไฟ จึงทำให้งานก่อสร้างบริเวณคลองไผ่นี้มีการสั่งหยุดงานก่อสร้างก่อนชั่วคราวค่ะ จนกว่าจะได้รับอนุญาตให้เริ่มดำเนินงานต่อในระหว่างนี้ผู้ที่ใช้รถใช้ถนนที่สัญจรแถวๆชุมชนคลองไผ่ไปยังเขื่อนลำตะคองเนี่ยก็ต้องแหงนหน้ามองขึ้นฟ้าตลอดเวลาที่ขับขี่ผ่านจุดนี้ค่ะ ลุ้นทุกครั้งว่าจะปลอดภัยหรือไม่ แทบไม่ได้มองถนนมองพื้นกันเลยค่ะ ตรงนี้เองนิกเกิ้ลพาทัวร์อยากจะขอเตือนสติทุกฝ่ายอย่างจริงจังนะคะ เพราะตามหลักความปลอดภัยทางวิศวกรรมเนี่ย พื้นที่ที่มีงานยกของหนักเหนือเส้นทางคมนาคม ไม่ว่าจะเป็นรถไฟหรือถนนควรถูกจัดเป็นพื้นที่อันตรายสูง ซึ่งมาตรการที่ควรทำไม่ใช่แค่ติดป้ายเตือนค่ะ แต่ควรมีการกั้นพื้นที่ ทำถนนเบี่ยง หรือแม้กระทั่งหยุดการเดินรถชั่วคราวในช่วงที่มีการยกชิ้นส่วน เพื่อไม่ให้ประชาชนต้องเสี่ยงชีวิตโดยไม่จำเป็นค่ะ เพราะอุบัติเหตุแบบนี้ไม่ได้ให้โอกาสแก้ตัว แต่เกิดขึ้นได้ในเสี้ยววินาทีเดียวเท่านั้น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาจจะมาจากความประมาทของบุคคล หรือการประเมินความเสี่ยงที่ไม่รัดกุมเพียงพอ ทางที่งานก่อสร้างในสัญญานี้ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วแท้ๆนะคะ หลายจุดตลอดแนวเส้นทางรถไฟความเร็วสูง ที่นิกเกิ้ลพาทัวร์เคยพาไปชม ยังมีจุดเสี่ยงลักษณะนี้อยู่อีกจำนวนมากค่ะ ซึ่งอยากให้ทุกฝ่ายกลับมาทบทวนว่าความเร็วของโครงการไม่ควรสำคัญกับความปลอดภัยของชีวิตคนนะคะ นิกเกิ้ลพาทัวร์ไม่ได้ต้องการโจมตีใคร แต่อยากช่วยเป็นกระจกสะท้อนให้ทุกฝ่าย หันมาให้ความสำคัญกับความปลอดภัยอย่างจริงจังมากขึ้นค่ะ เพราะโครงสร้างพื้นฐานจะยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ไม่มีคุณค่าเลย ถ้าต้องมาแลกด้วยชีวิตของประชาชนผู้บริสุทธิ์ ขอให้เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นบทเรียนสำคัญ และไม่เกิดขึ้นซ้ำซากอีกในอนาคตนะคะ ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นอีกหนึ่งเสียงเล็กๆ ที่ช่วยเตือนสังคมเรื่องความปลอดภัย นิกเกิ้ลพาทัวร์ขอเป็นกำลังใจให้ทุกครอบครัวผู้สูญเสีย และขอให้ทุกคนเดินทางอย่างปลอดภัยค่ะ